ไปเล่นน้ำป่ะ
ไป
อ๋อทะเลแล้วจ้า โอ้ขยะหลายแท้ โอ้ขยะหลายแท้ ทันลงดอกหลาทันลงดอก เอาเอา ย่านแล้วย่านแล้ว ย่านแล้ว ลงมาปะ
เรียกอะไรอ่ะมีหมูกาเล
อยากไปเล่นทะเลผู้ใดสิลงลูก
พอเขาตัวเขาเป็นข้าว
แม่บ่ลงเด้
ไปไปเลยดอกไม่มาจะมา แม่เป็นนิ้งแม่ลงมาได้
เอ๊เล่นอยากเล่นทะเล มาเล่นทะเลแล้วคุณ น้ำสวยงามมาก เข้าเข้าเข้า
เอาขาเอาขาลงขาสอดเอาขาสอดลงไป ขาสอดล้าง ลงไปเลย ไปนางมันลงไป ลงไปนางลงไปลูกนางลอยลอยลงไป
โอ้ขยะหลายดีว่ะ
ขาใส่
ขยะเยอะเกิน ทะเลทะเล เออ
ขามันลงไปคือนางนาง
สุดน้องก็ไม่ได้เอามาเนี่ยอ๋อ
บอกแล้ว
<laughs>
เอาให้พ่อถือล้างนะ
มันโชโปมันโชโป
มาโชว์โชว์นะ
น้ำสกปรกโคตร
อยากแล้ว <laughs> ได้ชุดใสแบบนี้
เดี๋ยวเขาไปซื้อก็ได้ ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้าย
ว่าอยากคือเราพร้อมด้วย
เดี๋ยว มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้ำทะเล น้ำทะเลจ้า น้องย่านน้องย่าน
เจ็ดใบครับ อ๋อเรียนด้วยล่ะ
<laughs> เล่นน้ำย่านเนาะ เล่นซ้ายเลย
เห็นมีของขายเด็กหน่อย
มาตรฐานมาก เร็ว
เออเจอเลยครับเจอแล้วครับ เออ อีหล่ามาหยังเนี่ย ฮะ
เด็ก
มาทะเล <laughs> มาทะเลคือมาเล่นน้ำทะเล
เล่นน้ำทะเลสุดเปียก
สุดเปียก
<laughs> ชุดเดียว
ทะเลสุดเปียก
เออ เดี๋ยวแม่จะไปหาสูตรมาให้ดอก
เล่นทะเลสุดเปียก
เออเล่นทะเลยานสูตรเปียก
หาคนมาให้เลยน่ะ
หาสุดมาใหายเลย
มาให้มาให้ผู้ใดน่ะ จ้า
หาสุดมาใหายน้องพิมพ์เลยน่ะ
สุดใส่วู
ซื้อมาแล้วว่าเล่นน้ำไปเฮ็ดหยังเอาเล่นอยู่เฮียนบอก ร้อยน้ำน้องสิ
หอบกลับบ้านนั่นเองล่ะเนี่ย
ปล่อยลบออกแล้วเนาะ
ขับใส่กระเป๋าไปดิ
ฟ้าอยาก
ฮะ
อยู่ในยังมือแล้วถ้าได้เล่นนั่นเนี่ย กับซ้ายกับคู่เนี่ย
ก็ลาบ่หอบหอบได้เถอะ โอ้ยสี่สิบกิโลเนาะ
อยากมาแต่ขนาดอยู่ที่อื่น
ผู้ใด
ค่ะอยากมาแต่ว่าอยู่ที่อื่น
สี่สิบกิโลเนาะนั่งรถมาไหนเถอะ มาโทษหาคิวนะบ่ อะไร มาโทษหาคิวนะบ่
โทรหาไอ้คิวในเลี้ยวไอ้คิวอยู่บ้านอยู่มื้อนี้
หาแม่กลับก่อน
ไปมาหาคิวนะบ่
เออไม่เป็นไรนะหนูว่าเป็นคนอย่างนี้นะพี่ติ๊กถ้าเจอ
เล่นหยัง
น่ะมัน
เล่นหยัง เล่นชาย เล่นผู้เดียวม่วนบ่ ฮะ ม่วนบ่เล่นผู้เดียวอ่ะ
เอาเห็ดหยังก่อน เออยกไหวบ่เนี่ย ยกไหวบ่มันหนักบ่น่ะ หนูก็ตักออกตัวหนูก็เอาเนี้ยตักออก
เป็นหน่อยเลยเป็นหน่อย
ลืมไปว่าอีเฟิร์นไปสอง
ไปสอบตั้งเมื่อวานแล้ว
กับมือนี้มันบ่สองมือ
กลับเราตั้งเมื่อวานเราได้ล่ะ
กับมือวันตีมือเดียว
ไม่สอบเนี่ย
เอออย่าไป
โอนิด
เออโอไม่โอไม่ลด
ย่านน้ำบ่กล้าลงน้ำเลย
ติดแห้งหรือว่า
คิ้วไปใส่ใบคิ้วพลัดโทรศัพท์
กินแต่น้ำขวดแบบอ้วน
พิมพ์ น้องพิมพ์หาพี่เฟิร์นดู น้องพิมพ์เห็นพี่เฟิร์นมานี่ นี่ของพี่เฟิร์น พี่แม่พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเอิญแม่ลูก นี่แม่พี่เฟิร์นเอิญแม่บอกนะพี่เฟิร์นเนี่ย
สนใจพี่เฟิร์นเนี่ยล่ะ
ไอ้คิ้วแต่แม่เราไปกราบนะ
สนใจพี่เฟิร์นเนี่ยเร็ว
ไอ้คิ้วมาเล่นทะเลแต่แม่
ทะเลทะเลมันจะจับบก
คือ
เออโทษเลยมันฉุกกระโปกไปนะ <laughs> เห็นว่าไอ้คิ้ว เห็นไอ้คิ้ววะ
มีขนมจิ้ม
เออเอามายูนิคอร์นให้พี่เฟิร์นเบิ่ง
<laughs> ขึ้นที่ขึ้นที่
นี่ถึงที่พี่เฟิร์นเบิ่ง อันหนามาหาพี่เฟิร์นเบิ่งมานี่ ยานว่าลงไปแล้วยานวะ ลงน้ำแล้วยาน
ขี่มาเตะอีหลาขี่มาเตะ
มาเล่นไล่ พ่อมาอยู่ที่คอยสวย
ที่นี่แม่กาเอิ้นแม่กาเอิ้น แม่กาเอิ้นเอาพอก็แม่กาดู
เอามาให้เบิ้งเอามาให้เบิ้ง
เอามาให้เลย
เอามาให้เบิ้ง
ลงไปแล้วยาน แรงขึ้น อือ อ่ะพ่อก็แม่กาดู แม่กาคิดทอดน้องพี่มาถามเลย
มาอยู่ที่คอย
นะ
เออบ่เอาของบ่เอาของน้อง พ่นของอีหลาอยู่พ่นพ่นพ่นของอีหลาอยู่พ่นลูก
ลงไปเดี๋ยวยาน บอมา ฮะ อยู่กับลูกชาย เมารถบอมาป่ะ อย่างเงี้ยกับบ้าน ผู้หลาบ่มีน้ำตาลที่อยู่กับไผ่คนนะ
เบิดมือต้องมีนอเหรียญมานี่เนาะ
ยืนจังสี่ล่ะเบิดมือ
เห็นแม่กาวะน่ะ
เสียงหน่อยๆเว้ย
เล่นซ้ายบอกแม่กาเล่นซ้ายอยู่
เฮ้ยขานังเนี่ย
นั่งดีๆนะลูกหุบขาเนี่ย
วันเบิ่งวังวันเหรอวัน
นี่
มาอยู่นี่คอนจะได้ขี่วะนี่
แม่กายเอิญคุณแม่ ยายเอิญคุณแม่ได้ยินป่ะน่ะ
เบิ่งพี่เฟิร์นเดินแม่ ปิดเทอมไงแม่บ่พามาอีกเด้
มีเทิมยายไข่มาเด้อ
อยู่มับเลย
ยิ้วเห็ดหยัง
อยู่มับเลยเหรียญซ้ายอ่ะ น้ำทะเล บ่ค่อยสะอาด
มึงสร้างอย่างงี้หน่อยละเลย
น้ำทะเลไม่ค่อยสะอาดเ
มึงสร้างอย่างงี้หน่อยผม
ยิ้วสร้างหยังน้องก็สร้างหยังน้อง
ลย
สร้างหยังน้อง สร้างหยังน้อง
น้ำทะเลไม่ค่อยสะอาดเลย
อุ้ยไม่เห็นขันลุง
โอ้ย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 
สร้างหยัง
มานอนมานอนมานอนจ้ะ
ปูทะเลกับปูทะเล
มึงบอกใครนี่
ไม่อยากไปว่ายน้ำ
อยากไปร้อยน้ำก็เออนี่พ่อไป
ไปกันแล้วค่ะบ้าลง
มึงบอกผู้ใดมึงบอกผู้ใด
เออ
โอ้ยเขาบอกกูจังไง
บอกไอ้หนิง
เดี๋ยวหนูไปว่ายน้ำ
เอาไปร้อยน้ำไปไป
เด็กกูกูพะนะ
มามามา ไป เอาไป เอาวางลงลูกวางลงวางลงแล้ววางลงนางเอาวางลงนาง เอาวางลงวางลง อ่า <laughs> เอาวางลงลูกวางลงวางละ วางลงวางลงวางลง เออ เด่นได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เออเว้อเว้ออย่าหดแม่แม่ลูกอย่าหดแม่ พูนพูนนี้พอเอา เอามายูนิคอร์นมาให้แล้ว อืมนี่พอเอามายูนิคอร์นมาให้แล้ว
ดีป่ะ ดีป่ะ ขาลงไป
เออ เออขี่ม้ายูนิคอร์นแล้วขี่ม้ายูนิคอร์นแล้ว <laughs> มักได้ป่ะที่เหนียว
ไปเลย
เอา ไปเลย ไปเลยจ้า ไปเลย ไปเลย <laughs> เด้งมึงเต้งมึงมึงมึง สิย่านแต่ที่แรกได้ต่อไปสิบ่ย่านเด้ มันบ่เคยย่านเด้แต่มันลงโอ่งมันก็ลงแล้ว เออเคียงบิน <laughs> เห็นบานาน่าโบ๊ท <laughs> โอ้ยตายเปียกเบิด มวนบ่มวนบ่ มวนบ่ละ
มองมองมาก
มวนบ่ อุ้ยพามันลงไปอีกอย่างน้อยไผมันมีแต่ขยะ เออพี่น้องงงง <laughs> มวนบ่ มวนบ่
แล้ว
มวนบ่
แล้วแล้วน้ำแล้ว
<laughs> อ้าวลอยดิ้งดอง <laughs> ยา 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 มวนบ่มวนบ่ มวนบ่ มวนเว้าแงงๆดูมวนน่ะ
เอาพี่ เอาพี่พามาเอาพี่ หนาวลงเออนั่งลง นั่งลงเลย